มาแล้วนะคะ รถที่ขายดีตลอดกาลแล้วก็หายากมากค่ะ คันนี้ คันนี้ก็จะเป็น Ford Ranger นะคะ เป็นรถสี่ประตูค่ะแหมสวยมากคันนี้สีดำด้วยดูดุดันค่ะ เจ้าของเดิม เนี่ยค่ะ ใส่คิ้วมาสวยมากแล้วก็แม็กยางยังใหม่อยู่เลยค่ะ แค่แม็กกับยางเนี้ยก็สามหมื่นกว่าแล้วค่ะ นี่เจ้าของเขาแต่งมาพร้อมเลย เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัว หก สปีดค่ะ นี่แต่งบันไดเนี่ยค่ะ โรลบาร์พร้อม นี่สวยมาก สติกเกอร์แต่งมาจากโรงงานเลยนะ นี่สวยมาก รุ่นนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ นี่เห็นไหมสวย สวยจริงๆ คันนี้ใครหาอยู่รีบเลยนะ Ford จะเป็นรถที่นิยมมากค่ะ แล้วก็ลูกค้าถามหากันเยอะมาก มาแป๊บเดียว อยู่ไม่นานแล้วค่ะ นี่ข้างในค่ะ สวยมากค่ะข้างใน คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่เกียร์ออโต้สวยมากค่ะ ภายในเป็นสีดำสะอาดมาก เนี่ยมีฟังก์ชันพวงมาลัยครบพร้อมเลย ภายในหรูหรามากเลยนะเนี่ย นี่เบาะกำมะหยี่สะอาดนี่ค่ะ เพดานใหม่กริบเลยนะ ไม่มีรอยเปื้อนเลย ไมล์คันนี้น้อยมากเลยนะ วิ่งแค่เจ็ดหมื่นโลเองค่ะ นี่ ใครหาอยู่รีบเลยนะ แนะนำเลยนะ นี่มาดูข้างหลัง นี่เบาะหลังเห็นไหมแทบไม่มีคนนั่งเลย แล้วก็นี่เขาใส่ผ้ายางกันเปื้อนมา กริบเลยจริงๆค่ะ คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะคะ ปี สองห้าหกศูนย์ ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยค่ะ ส่งแค่ แปดพัน นิดๆเองค่ะ นี่ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามอูได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจธวัชชัยยนตการด้วยนะคะ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ทักมาได้นะ